สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะมาทำห่อหมกเนาะจ้ะ หน่อไม้ที่ต้มไว้ตั้งแต่วันที่ว่าแกงหน่อไม้นะจ้ะไม่ได้ทำจักทีเนาะ ก็เลยจะมาห่อหมกจ้ะ มาจ้ะจะมาห่อหมกใส่อะไรใส่ เครื่องในไก่เนาะจ้ะใส่จะเป็นดึงก็เป็นตับเนาะจ้ะเพื่อนเพราะว่าหมูกับปลาก็กินอิ่มแล้วเนาะก็เลยมาใส่อันนี้ ใส่ดึงก็ใส่ ตับไก่เนาะจ้ะเพื่อนมาดูกันจ้าว่าทำไงทำแบบง่ายๆเนาะจ้า ทำแบบง่ายๆสไตล์โคราชเนาะจ้ะ ตอนสมัยเป็นเด็กน้อย หน่อไม้ไปหาเอง หน่อไม้ไปหา กับป่าเนาะจ้ะ ก่อนไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรเนาะ พอได้มาเองก็มา ฝานฝานแล้วก็มาต้มเนาะเพื่อนๆ ฝานแล้วก็มาต้ม จ้ะที่นี่ก็จะมาใส่น้ำยานางเนาะจ้ะเพื่อน ก็คิดว่าจะทำหน่อยมันก็ กินคนเดียว น้ำยานางก็ซื้อมาถุงละ20 บาท ใส่จักหน่อย ทำแบบง่ายๆเนาะจ้ะ ใส่พริกเนาะว่าพริกแกงที่เป็นพริกที่ตำไว้เองเนาะจ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็ที่เหลือมันก็เลยมาใส่ก็จะใส่พริกนี่เนาะจ้ะ อันนี้พริกแกงตำอันนี้จะเป็นพริกแกงแห้งเนาะจ้ะพริกแห้ง ก็อันนี้จะเป็น ไอ้ พริกสด แล้วแต่ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะจ๊ะ เลือกเอา ก็จะใส่ ไอ้กะทิจัก นิดเนาะจ้ะเพื่อนๆ เพื่อความมันเนาะ ใส่น้ำปลาร้าให้จักหน่อยจ้ะ เพื่อความหอม เขาเรียกอะไรล่ะ กุ้งป่นบ้านนอกเนาะน้ำปลาร้ากับกะทิ ผงนัว โอ้ใส่เยอะก็อร่อยเยอะเนาะจ้ะเพื่อนๆน้ำปลา ก็ใส่เครื่องในลงไปเลยจ้ะ เองก็ล้างแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ เครื่องใน จ้ะที่นี่ก็จะใส่ แป้งเนาะจ้ะ แต่แตะชิม ชิมได้จ้ะ ที่ใส่แป้ง ใส่แป้งข้าวเหนียวนะจ้ะเพื่อนๆ ขาดไอ้ ใบยอจ้ะเพื่อนๆ ไปหาใบยอไม่มี ก็ใส่แค่นี้พอเนาะจ้ะ เดี๋ยวมันจะเหนียวมาก ดูเหมือนจะไม่ค่อยเผ็ด น้ำมากโพด <laughs> เป็นไรดอกเนาะ ใส่พริกอีกหน่อย ย่อย เดี๋ยวเวลาสุกแล้วมันก็จืด น้ำยานางมันไม่เข้มข้น ไม่ค่อยเข้ม จ้าเดี๋ยวมาห่อกันเพื่อนๆจ้ามาจ้าเดี๋ยวมาห่อใส่ใบตองน้ำก็กำลังค้างเร็วเนาะจ้าทำกินเองเนาะห่อยังไงก็ได้จ้าเพื่อนๆความอร่อยก็อร่อยเนาะจ้าใส่ผักนี่เอาใส่หลายก็หอมหลายเพื่อนๆห่อไปยังไงก็ห่อไปเนาะเพื่อนๆ <laughs> ดำก็สุกนี่จ้าได้ละห่อนะใบตองก็ไปได้ข้างบ้านตัดข้างบ้านแล้วทำไม่นั่นก็ยังมีจ้ะไก่โอ้เก็บลืมเองเก็บลืมใส่ผัก ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะจ้าที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ก็จะไม่ลืมหรอกจ้าก็จะไปหาเพื่อนๆทุกคนละจ้า ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปดา ไม่รู้จะไปทางไหน ทางไหนก็ล็อกดาวน์ ไปยึดตามไปหาเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้าไปช้าก็ ไปหาอยู่ดีจ้าเพื่อนๆ คอมเมนต์ตอบช้าก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้า ก็ได้ซ้ำนี่เนาะจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวซอยไก่ใส่อีกจ้ะ ห่อนี่ น้ำก็เดือดแล้ว หอมหนึ่ง น้ำย่อย ทำไม เดี๋ยวซอยไก่จักนิดก็นั่นจ้ะ ซอยไก่ใส่เรียบร้อย อีกห่อหนึ่ง ห่อนี้ก็จะเอาห่อใหญ่ๆ ได้อยู่ นี่สี่ห่อนี่ก็กินจัก คนเดียวเนาะจ้ะเพื่อนกินจักสี่เวลา ไม่ก็อุ่นกินไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ สี่ห่อพอดีจ้าจ้า ใส่จักหน่อย ใส่ไปเดี๋ยวมันจะหยอก เหลือหน่อยนึงก็จิทิ้งคือเก่า เก็บไว้ก็จิเหี่ยวทิ้ง ใส่ไปเถอะ <laughs> ห่อนี่แน่นๆเลย ใหญ่ๆแน่นๆ ห่อแบบหมกหม้อก็ทำแล้วเนาะจ้ะ ต้นกล้วยก็มี ไม่ต้องซื้อหลังบ้าน จ้า เพื่อนๆ ได้สี่ห่อแล้วจ้า เดี๋ยวมานึ่งกันเนาะจ้า นี่ เดี๋ยวใช้เวลานึ่งสักนั่นเนาะจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูตอนสุกเนาะจ้า เดี๋ยวจะสุกแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนาะจ้าเพื่อนๆ โอเคจ้า เดี๋ยวมารอตอนสุกเนาะจ้า มาจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันจ้า ก็คงจะสุกแล้วแหละเนาะจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเปิดดูกันจ้า หอมเลยจ้า ห่อหมก สไตล์แบบโคราชเนาะจ้ะ ก็จะหอมกะทิหน่อย น้ำปลาร้านิดเนาะจ้าเพื่อนๆ แซ่บคือเก่าจ้าเพื่อนๆ มาชิมจ้า หญิงจะใส่แป้งไม่มากเนาะจ้าเพื่อนๆ ถ้าเดี๋ยวใส่มากเกินไปเดี๋ยวมันจะแข็งเนาะจ้า รสชาติพอดีเลยจ้ะ อร่อย ไก่ ข้างในมัน ร้อน ว้า <laughs> อีกจักคำจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะขอเวลาไปกินหลังไมค์เนาะจ้ะ มันร้อน โอเคจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะตามเพื่อนๆไปหาเนาะจ้า แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเนาะจ้าเพื่อนๆ ไปหาช้าก็อย่าว่ากันเด้อจ้าเพื่อนๆ ก็ไปหาคือเก่าจ้า ก็บางทีเวลามันก็ไม่มีเนาะจ้า คลิปก็ 2-3 วันยังได้ลงทีเนาะจ้า นี่จ้า ห่อหมกแบบโคราชจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า คลิปหน้าจ้า มีอะไรนั่นก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะจ้าเพื่อน โอเคจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ